สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง มาหากินหาอยากอีกคือเก่าครับผม อยู่กับซุมเซียน เซียนหมานครับ สิหมานสมกับว่าเซียนบ่ครับ มื้อนี้ก็มาผู้เดียวเด้อครับ มื้อนี้ซุมเซียนหลิวเซียนตันบ่ได้มาครับ ติดภารกิจครับ ผู้หนึ่งก็เอางัวเอาควายออกคอกครับ อีกผู้หนึ่งก็ถ่าส่งลูกไปโรงเรียนครับผม มาผู้เดียวก่อนครับ มาเบิ่งว่าเขาสิตามมาบ่ ก็มื้อนี้ก็ลงเบ็ดเก้าคันเด้อครับผม หมายเด็ดคือเก่าแล้วครับ หากินแบบโคตรหมานเขาอะ เพิ่งพาดเบ็ดแล้วเมื่อกี้ครับ เบ็ดเก้าคันครับ ก็ได้ขึ้นมาแล้วครับ ตัวหนึ่งครับ พุ้นนะครับ อยู่ในกระสัง มาตัวหนึ่งแล้วครับเมื่อกี้ ผาดเบ็ดลงบ่ทันด้นเด้อครับ เหยื่อเฮาหน้าตาก็จะเป็นจั่งซี้แล้วครับผม นัวๆ เลยครับ มาติดตามกันว่ามื้อนี้สิได้จักแต้มครับ สิหมานบ่ ไปลุยกันเลยครับผม โคตรหมาน